ที่เห็นอยู่น่ะ มันคืออ่ามันคืออีกตัวตนหนึ่งของวารินยังไงล่ะ แต่ตัวจริงวารินไม่ได้กาวนะ อืม ในเนื้อเรื่องวารินก็มาไม่ได้กาวนะ แค่ <laughs> แค่แบบว่าไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งในห้องของเอโต แมวตัวหนึ่งน่ะ ใช่ และหนังสือเล่มนั้นน่ะ มันเปลี่ยนชีวิตของวารินไปเลยนะ หนังสือในห้องของแมวตัวที่แบบว่ามีสองสีน่ะ เขาเขา <laughs> เขามีหนังสือแนวแบบว่า อ่ะอัศวินสองท่านเขาแสดงความรักกันน่ะ ใช่ หลังจากที่วารินได้หนังสือเล่มนั้น แบบว่าแค่ขอยืมมาอ่านน่ะ วารินก็รู้สึกได้เลยนะว่าโลกของวารินน่ะ มันเปลี่ยนไปเลยน่ะ ใช่ คือแบบวารินไม่คิดเลยว่าการแบบว่าการชักดาบออกมาฟาดไฟกันฟาดฟันกันมันมันมันจะรุนแรงขนาดนั้นน่ะ ในตอนที่แบบแทงเข้าไปหรือว่าตอนที่ชักกลับออกมามันมันเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว ใช่ นั่นแหละ วารินก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอารยธรรมของโลกมนุษย์นี่มันดีจังเลยนะ ชักดาบแสงสีขาวใช่ไหมเออใช่วารินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมแบบว่าดาบดาบอันนั้นอ่ะ มันจะต้องมีไอควันหมอกควันด้วยอ่ะ คือคือคือบางเล่มมันก็ไม่มีหรอกแต่แบบว่าเล่มส่วนใหญ่มันจะมีน่ะ ถ้าถ้าไม่ใช่หมอกควันสีขาวก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ากริดสี่เหลี่ยมหรือเปล่านะ ที่มันทำให้มองเห็นไม่ชัดน่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอน่าจะเป็นแบบว่า อ่า เหมือนใครเอาสาหร่ายมาแปะดาบไว้น่ะ อืม ใช่ เหมือนใครแบบเอาสาหร่ายสี่เหลี่ยมๆมาแปะไว้แปะทำไมก็ไม่รู้น่ะ แต่นั่นแหละพอเขายกมาฟาดฟันกันเท่านั้นแหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าสุบาราชิ <laughs> ไม่น่าจะใช่ดาบละมั้งดาบ มันคือดาบ มันคือดาบ ใช่ มันคือดาบ หนังสือเล่มเดียวเวียนทั้งค่าย จริง หนังสือเล่มเดียวเวียนทั้งค่าย แต่ว่า แต่ว่าเรื่องนี้น่ะ ไปให้ ไปให้ดาวเคราะห์อ่านไม่ได้หรอกนะ <laughs> ถ้า ถ้าเราให้ดาวเคราะห์อ่านน่ะ บางทีนะ ดาวไซคินอาจจะระเบิดตุ้มก็ได้นะ วารินไม่เอโร่ยไม่เชื่อครับ เอ๊ะ จริงเหรอ วารินออกจะเซโซใส่ซื่อบริสุทธิ์ขนาดนี้ อืม ไม่เอโร่ยหรอก วารินเซโซไม่จริง <laughs> จริงสิ มันต้องจริง มันจริง มันจริง <laughs> ใครมาบอกกับฉันเซโซไม่จริง ฉันจับตีหมดเลยนะ